สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ 23 มกราคม 2567 นะครับ มาสรุปดราม่าแฟนเชลซีต่างประเทศด่าท็อดด์ โบห์ลี่หิวเงิน แล้วก็ปรีวิวเกมเจอโบโรคืนนี้ต้องรวมพลังสู้หน่อยนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างดังพอดีที่บ้านผมเนี่ยกำลังเริ่มงานก่อสร้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าจะพยายามอ่านให้ชัดแล้วก็ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครกำลังหาของกินเพลินๆดูบอลคืนนี้ไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลยไปชม VTR กันหน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สั่งซื้อที่ Official Facebook Fanpage นะครับบอกมาจากช่องของ Petr Boat เนี่ยมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นนะครับ Dior Chanel Jo Malone หรือ Vuitton มีให้เลือกครบหมดเลย เจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับ ก็คุณสามารถสอบถามได้ว่าจะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือว่าไปหาสาวๆมีครบหมด แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Petr Boat ด้วยสั่งครบ 1,000 บาท ลด 100 บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดการันตีใช้ดีฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับกำลังหาโรงเรียนให้กับลูกๆหลานๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับมีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 นะครับหรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันการันตีว่าโรงเรียนดีแน่นอนปีเตอร์โบ๊ทเคยไปทัวร์ school มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราจะเริ่มกันที่ดราม่าเลย เริ่มกันเลย ผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่อนข้างดุเดือด แล้วก็ สื่อต่างประเทศเอาไปเล่นข่าวกันเยอะ โดยเฉพาะ Daily Mail เอาไปขยี้หนักทีเดียวนะครับ มีแฟนเชลซีท่านหนึ่งใน Twitter นะครับเขาถ่ายรูปจากเกมฟุตบอลหญิงนัดล่าสุดเนี่ย เขาบอกว่ามันมีการโปรโมท มีการประชาสัมพันธ์ด้วยการสร้างห้องพักขนาดเล็กๆ ในอัฒจันทร์ทำเป็นห้องแล้วก็เป็นเตียงนอนนะครับเพื่อโฆษณาโรงแรมฮิลตันที่เป็น partner เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเชลซีนะครับเผื่อใครมองจากภาพนี้แล้วนึกไม่ออกมันคือแบบนี้ครับ นี่เลยคือเหมือนกับว่าเขามาทำห้องเล็กๆ มีเตียงนะครับเพื่อให้ชมเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่ แฟนเชลซีท่านเนี้ยครับคุณพอลฮิวช์นะครับเขาไม่พอใจเขาด่าสโมสรยับเลยครับเขาบอกว่าคุณแมทธิวฮาร์ดิงสแตนคนนี้เป็นตำนานของเราเป็นอดีตผู้บริหารคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นผู้บริหารเชลซีเก่าเนี่ยเขาบอกว่าแมทธิวฮาร์ดิงสแตนเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้ทุนเพื่อต่อเติมสนามแต่นี่คือจุดจบของแฟนบอลรุ่นเก่าของจริงการเปลี่ยนแปลงที่นั่งในสนามให้กลายเป็นพื้นที่โฆษณาเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าละอายใจและเป็นการเพิ่ม list ข้อที่ผมจะไม่ชอบท็อดด์ โบห์ลี่เพิ่มไปอีกข้อ จากนั้นครับแฟนเชลซีท่านนี้ก็โพสต์ด่าต่อครับบอกว่าหากคุณกำลังคิดว่าตรงนั้นก็ไม่มีคนนั่งไม่ใช่หรือไม่เห็นเป็นไรเลยคุณกำลังคิดผิดปกติโซนนั้นคือโซนหลักของคนที่ถือตั๋วปีมาหลายปีมันน่าหงุดหงิดถ้าใครปล่อยผ่านเรื่องนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้เขาด่ายับเลยนะครับแล้วก็ มีคนกดหัวใจให้กับโพสต์นี้เกือบพันคนหลักๆก็คือแฟนเชลซีท่านนี้กำลังด่าเจ้าของสโมสรด่าโบลี่ว่าเฮ้ยหิวเงินปะวะไปเอาสปอนเซอร์พวกนี้มาลงที่ตัวสนามแต่ว่ามันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อันนี้คือในมุมของเขา แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า กระแสตีกลับเหมือนกันนะครับมีคนมาด่าคืนครับบอกว่า เรื่องไร้สาระเพราะแฟนบอลแบบคุณนี่แหละที่ทำให้สโมสรล่มสลายคุณพูดราวกับว่าคุณออกเงินบริหารสโมสรเองแล้วอยู่ดีๆก็มีเงินร่วงจากฟ้ามาให้สโมสรทุกเช้าจำเอาไว้โรมัน อบราโมวิชไม่ได้เป็นเจ้าของเราอีกแล้วตอนนี้เจ้าของของเราเขาก็เป็นนักลงทุนและพวกเขาก็แค่ต้องหาเงินเพื่อมาบริหารสโมสรเท่านั้น จากนั้นครับก็มีอีกคนหนึ่งที่มาซัดเช่นกันบอกว่าคนแบบคุณนี่แหละ คือสาเหตุที่ทำให้เชลซีเกือบล้มละลายตอนต้นปี 2000 คนแบบพวกคุณนี่แหละที่ขัดขวางไม่ให้สนามใหญ่กว่านี้สักที อารมณ์ก็คือด่าแบบแฟนบอลรุ่นเก่าๆหรือว่าคนที่เป็น CPO กลุ่มผู้ถือหุ้นเป็นเจ้าของตัวสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยที่ขัดขวางเรื่อยๆไม่ให้สนามใหญ่กว่านี้จะเอาแต่ที่เดิมอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีคนมาบอกว่าถ้าคุณไม่อยากให้สโมสรทำแบบนี้นะ คุณก็แค่ต้องซื้อตั๋วมาชมเกมทีมหญิงเยอะๆสิสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าตั๋วทีมหญิงขายหมดสโมสรเองก็คงทำงานหนักเรื่องการตลาดแล้วล่ะและถ้าว่ากันตามตรงนะถ้าไม่นับผลงานเอาเฉพาะการหาเงินพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะ เรื่องไม่จบครับมีคนมาบอกด้วยว่าจริงๆตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของโซนผู้พิการและเวลาบอลหญิงไปแข่งเนี่ยจะไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปหาเรื่องบ่นเลยสโมสรไม่ได้ทำอะไรผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีคนปิดท้ายครับบอกว่า คุณบ่นไปเลยนะ คุณต่อต้านไปเลยสโมสรเขาจะได้หาเงินเข้าสู่ทีมได้น้อยลงและพอสโมสรหาเงินเข้าทีมได้น้อยลงเนี่ยเชลซีของเราจะได้โดน Financial Fair Play เล่นงานสักทีหัดคิดเรื่องนี้บ้างไม่ใช่บ่นอย่างเดียวโอ้โหเรียกว่า ดุเดือดมากครับคือโพสต์ของแฟนเชลซีท่านนี้คนกดไลค์ก็เยอะแต่คนมาด่ากลับ เยอะกว่านะครับเรียกว่ากระแสตีกลับพอสมควรนะครับจริงๆเนี่ยไอเกมที่เราเจอกับฟูลแลมเนี่ยมันก็มีโปรโมทแบบนี้ครับ มีแบบนี้นะก็คือให้ผู้ชาย7คนนะครับใส่ชุดกำมะหยี่สีเขียวนะครับแล้วก็มายืนแปรงฟันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนเกมเจอกับฟูลแลมนะแล้วก็นอกจากแปรงฟันแล้วเนี่ยก็มีถืออ่านหนังสือด้วยเป็นการโปรโมทภาพยนตร์นะครับแต่ว่าเคสเนี้ยไม่ได้ดราม่าหนักเท่ากับเรื่องของเอาเตียงไปไว้ที่ตัวสนามนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าโซนที่นั่งที่มีชาย7คนไปยืนแปรงฟันเนี่ยมันไม่ใช่โซนตั๋วปีนะครับไม่ใช่ตั๋วทั่วไปต้องเป็นโซนที่เป็นญาตินักเตะหรือใครก็ตามที่ใกล้ชิดกับสโมสรจริงๆไม่ได้มีขายโดยทั่วไปหรือถ้าเกิดคุณซื้อตั๋วแบบ resale ราคาหลายหมื่นนะครับเอาจริงๆไม่ควรดราม่าด้วยซ้ำนะครับกับเรื่องนี้ไปดราม่าผลงานดีกว่าถ้าถามผมนะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเตียงมาตั้งที่ ตัวสนามแบบนี้ โดยส่วนตัวผมนะผมว่าเขาไม่ได้ทำประจำซะหน่อย เขาไม่ได้ติดตั้งแล้วอยู่ตรงนั้นแบบถาวรตลอดกาลซะหน่อยนะครับเขาเพิ่งเอามาตั้งได้ไม่นานแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ยาวขนาดนั้นก็ได้บวกกับเราก็ต้องเข้าใจว่าเชลซีก็ต้องหาเงินนะเชลซีไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายได้หายไปเยอะนะครับมันก็ต้องหาเงินอะไรบ้างมาทดแทนแล้วสิ่งนี้มันก็เป็นอะไรที่เป็นเงินเข้าสู่สโมสรโดยตรงการที่สปอนเซอร์ต่างๆเขาอยากจะเรียกร้องสิทธิประโยชน์อะไรพวกนี้บ้าง ผมเข้าใจนะผมเข้าใจแล้วก็มันไม่ได้มีแค่สนามเชลซีครับที่เป็นแบบนี้เราเคยได้เห็นสนามต่างประเทศฟุตบอลนานาชาติต่างๆเขาก็มี concept feeling แบบนี้เหมือนกันเพื่อเป็นกิมมิคให้คนสนใจว่าอ๋อเอ้ยโรงแรมนี้เขามีอะไรแบบนี้ด้วยนะคนจะได้รู้จักแบรนด์ของเขามากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าเขามาลงเป็น partner กับเชลซีแล้วเขาไม่ได้อะไรกลับไปเลยอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่ต่อก็ได้นะเขาจะถอนการเป็น partner กับเชลซีไปแล้วก็อาจจะทำให้เชลซีสูญเสียเงินตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามผมคือถามว่ามีมุมเข้าใจคนที่เขาไม่เห็นด้วยไหมก็มีแต่ ผมแยกแยะว่ะผมว่าผลงานแย่แล้วก็ด่าผลงานไปแต่เรื่องนอกสนามที่เขาพยายามหาเงินเข้าสู่ทีมเนี่ย ผมไม่ได้ติดอะไรผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ด่าสโมสรเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เอา ทำเป็นห้องของโรงแรมฮิลตันมาอยู่ที่ตัวสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะเขาไม่ได้ทำถาวรผมไม่ได้ติดอะไรกับเรื่องนี้นะโดยส่วนตัวนะแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงลองพิมพ์บอกมาผมแค่รู้สึกว่าสโมสรต้องหาเงินแล้วก็เข้าใจได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ เยอะจนเกินไปในมุมของผมนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีคนเห็นต่างได้โดยเฉพาะแฟนบอลต่างประเทศเหมือนกับเรื่องของตัวสนามเนี่ยคุณมาถามแฟนบอลต่างชาติถามคนอย่างเราเราอยากให้ไปสร้างที่อื่นมันจะได้ทันสมัยแต่แฟนบอลที่นู่นอยากให้สร้างที่เดิมรักษาความเป็นแบบอนุรักษ์นิยมไว้อะไรแบบเนี้ยนะครับหรืออย่างซูเปอร์ลีกเนี่ยคุณไปถามคนต่างชาติคนอื่นๆเขาจะรู้สึกว่า ก็ไม่ได้เสียหายในเมื่อ UEFA เอาเปรียบก็ซูเปอร์ลีกก็น่าสนใจแต่คนท้องถิ่นคือเขาจะ anti เลยเขาจะไม่เอาเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองแสดงความเห็นกันมาเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้นะครับที่โอ้โหสื่อต่างประเทศเอาไปขยี้ต่อกันเพียบส่วนตัวผม ไม่ได้รู้สึกว่ามันควรจะต้องดราม่าขนาดนั้นนะครับอ่ะจากเรื่องนี้ผ่านพ้นไปไปดูกันที่เรื่องของเกมคืนนี้กันหน่อย มาอัปเดตตัวเจ็บกันหน่อยครับ ก่อนจะเจอกับมิดเดิลสเปอร์คืนนี้นะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูยังไม่พร้อมนะครับโปเชติโนบอกว่าน่าเสียดายที่ยังไม่พร้อมเอ็นคุนคูกำลังฟื้นตัวอยู่แล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นเขากลับมาลงสนามโดยเร็วที่สุดนั่นแหละแต่มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าเขาเคยบาดเจ็บไปนานมันต้องหาสมดุลในการกลับมาลงสนามเขามีอาการปวดเล็กน้อยที่สะโพกมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่มันทำให้เขาคืนสนามล่าช้ากว่าเดิมตอนนี้เขาซ้อมเดี่ยวไม่ได้แต่ยังซ้อม เป็นขออภัยครับตอนนี้คือเขาซ้อมเดี่ยวได้แล้วแต่ยังซ้อมเป็นทีมไม่ได้นั่นเองถ้าผมพูดผิดบ้างขออภัยพอมีเสียงดังเข้ามาด้านข้างเยอะบางทีการพูดเราจะแบบเบลอๆได้เหมือนกันนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับมาดูของมาโลกุสโตมาโลกุสโตก็จะพลาดนัดนี้ด้วยนะครับพอชบอกว่ากุสโตเจ็บมาจากเกมเจอกับฟูลแลมแล้วก็จะพลาดเล่นเกมคืนนี้นะครับขณะที่นาธานกิสซิ่งนะครับนักข่าวสายเชลซีบอกว่าอาการของกุสโตไม่หนักครับเป็นที่กล้ามเนื้อตึงไม่ได้ร้ายแรงก็คงพักไม่นานสักเท่าไหร่ และทีนี้ครับพอชก็พูดถึงโอกาสที่เชลซียังพอมีลุ้นอยู่บ้างในการเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับพอชบอกว่านี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะไปเวมบลีย์เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราทำได้เราอยากเข้าชิงชนะเลิศแต่ก่อนอื่นคือเราต้องชนะมิดเดิลสเปอร์คืนนี้ให้ได้ก่อนซึ่งพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีเลกแรกเราทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าเกมนี้กลับมาเล่นบ้านเราถามว่ายากไหมมันเป็นเกมที่ยากแต่เรามั่นใจว่าเมื่อมีแฟนบอลต่อหน้าเราจะทำได้ดีเราต้องใช้ประโยชน์จากการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้คือสัมภาษณ์ของพอชนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พอชเขาพูดเอาไว้นะครับก็คือเรื่องของมอยเซสไกเซโด พอชบอกว่าตอนนี้ไกเซโดมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นที่เอกวาดอร์แล้วก็ครอบครัวหลายคนของไกเซโดอยู่ที่นั่นด้วยคือคุณแม่เนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่ลอนดอนแล้วแต่ครอบครัวของเขาหลายคนยังอยู่ที่เอกวาดอร์เชลซีก็มีการส่งบอดี้การ์ดไปดูแลแล้วด้วยแต่ว่าไกเซโดก็ยังอดห่วงไม่ได้อยู่ดีนะครับซึ่งพอชบอกว่าเป็นความจริงที่ไกเซโดรู้สึกกังวลมากๆแต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นผมคุยกับตัวเขาไปแล้วเขาก็บอกว่าจะทุ่มเทเต็มที่และสโมสรก็จะช่วยเหลือเช่นกันตอนนี้ครอบครัวของไกเซโดปลอดภัยดีสถานการณ์มันไม่ง่ายแต่สโมสรพร้อมช่วยเหลือในทุกรูปแบบเพื่อให้นักเตะอยู่ในสภาพจิตใจที่พร้อมที่สุดเรื่องแบบนี้มันส่งผลต่อใจนักเตะได้แต่ผมเชื่อว่าเขาดีขึ้นแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันขอให้เล่นให้คุ้มค่าตัวหน่อยนะสำหรับมอยเซสไกเซโดนะครับ มาดูความพร้อมคืนนี้นะครับและรายชื่อที่คาดนะครับ คืนนี้เตะตี 3นะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีผมคงไม่ได้ตื่นมาดูสดนะครับเพราะว่าต้องรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ช่วงนี้ทำงานประจำแล้วด้วยนะครับก็ต้องรักษาร่างกายให้มันฟิตเพื่อทำข่าวสรุปข่าวมาฝากแฟนเชลซีเด็ดแบบนี้ได้อีกยาวๆนะครับเดี๋ยวจะตื่นมาดูเป็น full match แทนนะครับขอให้เข้ารอบแล้วกันเตะที่3ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับนัดแรกเราแพ้มา0-1ต้องชนะด้วยผลต่าง2ลูกนะครับถึงจะพลิกเข้าชิงได้เช่น 2-0 3-1 4-2 5-3 พวกนี้นะครับส่วนถ้าชนะแค่ 1-0 2-1 เนี่ยเท่าที่ผมไปอ่านกฎล่าสุดในเว็บของ EFL คือถ้าเกิด2เลก สกอร์รวมเท่ากันจะต้องต่อเวลาพิเศษ 30 นาที และถ้าสกอร์ยังเท่ากันอีกไปยิงจุดโทษ เขาบอกว่า กฎประตูทีมเยือนจะไม่ถูกนำมานับในรอบรองชนะเลิศแต่จริงๆสมัยก่อนนะครับรอบรองเนี่ยไอ้เย่าเยือนน่ะไม่นับแต่พอต่อเวลาพิเศษอีก30นาทีนับสมัยก่อนเคยมีอยู่เหมือนกันแสดงว่า format นั้นไม่ดีก็เลยเปลี่ยนเท่ากับว่าถ้าอ้างอิงจากเว็บ EFL นะครับ Official ของเขาเนี่ยบอกว่าเสมอต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษจริงๆผมว่ามันไม่ควรมีต่อเวลา นักเตะแม่งก็ล้าจะไม่รู้จะล้ายังไงอยู่นะเตะเย้าเยือนนะผมว่าก็จุดโทษไปเลยก็ได้แต่ก็อ่ะตามนั้นเผื่อคิดอีกมุมนึงถ้าเกิดชนะแค่ลูกเดียวต่อเวลาแล้วไปยิงเพิ่มต่อเวลาพิเศษก็หวังแบบนั้นแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้จบภายใน90นาทีนะกันนักเตะจะได้ไม่ล้าจนเกินไปนะครับผลงานเชลซีนัดล่าสุดนะครับชนะฟูลแลมมา 1-0 5 นัดหลังสุดเราชนะ4แพ้1ไอ้นัดเดียวที่แพ้ก็คือแพ้มิดเดิลสโบรนั่นแหละนะครับสภาพทีมตัวเจ็บเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นคุนคูกุสโตชาโลบาคูคูเรยาโฟฟาน่าเจมลาเวียซานเชสอูโกชุกู โอ้ตัวเจ็บเยอะมากแล้วก็จะไม่มีนิโคล่าแจ็กสันนะครับที่ไปเล่นทีมชาติยังไม่กลับมา ส่วนเคสของดาวรุ่งที่กลับมาจากการยืมตัวเนี่ยเขาบอกว่า เชซาเร่คาซาเดน่าจะลงไม่ได้ เพราะว่าติดขับทายนะครับจากตอนที่เล่นให้กับเลสเตอร์แต่ว่าโมเรราปีกอีกคนหนึ่งที่กลับมาจากการยืมตัวอันนี้น่าจะลงเล่นได้เพราะว่าเคยลงทะเบียนรายการนี้ไปแล้วก่อนไปยืมตัวกับลียงนะครับ ฝั่งมิดเดิลสเบอร์ครับของกุนซือไมเคิลคาริกนะครับนัดล่าสุดเสมอรอตเทอร์แฮมมา 1-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สภาพทีมไม่มีนักเตะเจ็บ 4 คนมี 2 คนติดคัพไทแล้วก็อีก 3 คนไปเล่นทีมชาติเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบ 10 เหมือนกันนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยครับจากเว็บไซต์ Who Score นะครับโบโรมาในแผน 3-4-2-1 แต่ว่าเวลาเกมรับเขาก็เล่นหลัง 5 หลัง 5 แบ็กก็ถอยลงไปตัวหลักที่น่าสนใจก็คือ หน้าต่ำของเขานะครับชื่อว่าโรเจอร์มอร์แกนโรเจอร์ปีนี้ทุกถ้วยทุกรายการทำไป 6 ประตู 8 แอสซิสต์ยิ่งในบอลถ้วยยิ่งเก่งเลยคนนี้เป็นตัวอันตรายของเขาให้จับตาให้ดีส่วนเชลซีเนี่ยคาดว่าจะเล่น 4-2-3-1 นะครับไม่มีกุสโต้นะครับ แบ็คขวาดูทรงแล้วคงไม่แคล้วเอาดีซาซี่ไปเล่นนะครับหรือถ้าไม่ใช่ดีซาซี่ก็คงเป็นเจ้าหนูอัลฟี่กิลคริสแต่ผมว่าเกมนี้แม่งต้องการ ความเก๋าหน่อยอาจจะเป็นดีซาซี่ก็ได้นะครับเซนเตอร์เป็นซิลวาบาเดชิลแบ็กซ้ายชิลเวลจะจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับผมกลัวว่า จะไม่ใช่ชิลเวลนะสิกลัวจะเป็นรีไวโควิลต่อนะสินะครับแต่ผมว่าเอาจริงๆป่ะเมื่อคุณไม่มีแบ็กตัวบุกอย่างกุสโต้แล้วอะชิลเวลแม่งต้องลงว่ะต้องตัวจริงไม่งั้นคุณจะกลายเป็นเซนเตอร์4คนอะ ผมกลับมองแบบนี้ผมมองว่านัดเนี้ยถ้าจะเอาโควิลลงนะก็ลงคู่ซิลวาไปเลย พักบาเดชิล เป็นซิลวาโควิลและแบ็กซ้ายเบนชิเวล ก็ได้ ผมว่าแบ็คสองข้างเนี่ยมันต้องมีบุกได้สักข้างหนึ่งถ้าแบ็คสองข้างบุกไม่ได้สักข้างแล้วเนี่ยโบโรเขาก็เล่นง่ายสิเขาก็รับลึกปิดพื้นที่จบเพราะยังไงแบ็คเชลซีไม่เติมขึ้นมาช่วยเกมรุกอยู่แล้วอ่ะผมว่าชิลเวลควรต้องลงตัวจริง และเป็นแบ็คอย่าเอาไปเล่นปีกเด็ดขาดนะครับคู่กลางจะเป็น เขาคาดว่าเป็นกัลลาเกอร์กับไกเซโดนะครับเขาบอกว่าเอนโซจะไม่ได้ลงแต่ผมว่าสุดท้ายเอนโซก็ลงแหละผมว่าน่าจะเป็นเอนโซไกเซโดกัลลาเกอร์แล้วก็ตัวรุกเนี่ยอาจจะเป็นพาวเมอร์ขวาสเตอร์ลิงซ้ายอาร์มันโดโบรยากองหน้ามูดริกเนี่ยอาจจะเป็นสำรองผมว่าถ้ามูดริกจะลงเนี่ยก็คือลงมาเพื่อแบบพลิกสถานการณ์ อย่างเช่นสกอร์ยังยิงนำเขาไม่ได้และกลาง3คนยิงประตูไม่เก่งสักคนเนี่ยไกเซโดกาลาเกอร์เอนโซเอาออกสักคนหนึ่ง แล้วค่อยส่งมูดริกลงมาปรับพาเมอร์มายืนกลางรุกแบบนี้สเตอร์ลิงขวามูดริกซ้าย แบบนี้พอเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นเซตตัวจริงอ่ะผมยังรู้สึกว่า มูดริกยังมีโอกาสเป็นสำรองแล้วก็เอนโซยังมีโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่านะครับอ่ะ ไฟบังคับครับก็ต้องพยายามชนะให้ได้นะครับประตูเราเป็นเปโตรวิชนะลืมพูดไป ต้องพยายามชนะให้ได้นะครับ ผมว่าเจอกับโบโรเนี่ย นัดที่แล้วปัญหาคือเราไม่สามารถเข้าทำถึงพื้นที่สุดท้ายได้ไอ้ลูกที่เราได้ยิงจ่อๆแต่ละลูกคือเขาพลาดมาให้ทั้งนั้นเราเจาะเข้าถึงพื้นที่สุดท้ายไม่ได้เพราะว่าโบโรรับลึก แล้วก็คุณเห็นคู่กลาง2คนกับกลางรุก2คนไหม เขามีการวิเคราะห์แท็กติกออกมาว่าเขาใช้คนนี้เหมือนเป็นการตั้งกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อคุมกองกลางเชลซีให้เล่นยาก มันเลยทำให้นัดที่แล้วพวกเอนโซกับไกเซโดขึ้นบอลก็ลำบากทำได้แค่แปะไปแปะมาอย่างเดียวเชลซีต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตรงกลางไม่แพ้เขา เขาลงไปรับกันแบบแน่นเต็มพิกัดแล้วอัดตรงกลางให้แน่น เราเจาะไม่เข้าเราต้อง overload แข่งเขา overload กลางเราอยู่อะเพื่อให้มากกว่าตัวของเราเราต้องแข่งเขาเราต้องอย่าให้น้อยกว่าเขาเพื่อให้ตรงกลางมันสามารถโจมตีเข้าได้ด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้ พี่พอสและทีมงานจะหากลยุทธ์หาหนทางในการพลิกสถานการณ์เข้าชิงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าให้ผมฟันธง ผมว่าเหนื่อย ผมว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันผมว่า มีโอกาสถึงต่อเวลา ผมว่าจะชนะใน 90 นาทีได้แต่อาจจะยังไม่ขาดเพราะโบโรเขาน่าจะแบบอุดเต็มพิกัด และอาจจะไปกินช่วงต่อเวลาอารมณ์ประมาณนี้ผมให้ใน 90 นาที 1-0 นะ แล้วก็ต่อเวลาอาจจะยิงได้อีกสักลูกหนึ่งสาธุไหว้นะขอให้เข้ารอบชิงชนะเลิศเถอะอยากมีลุ้นสักถ้วยหนึ่งแล้วก็เจอกับโบโรเนี่ยโอเคแหละนัดแรกอาจจะแพ้มาก่อนแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญญาพลิกสถานการณ์เข้ารอบเวลาเจอกับทีมจากแชมเปี้ยนชิพได้เนี่ย พี่พอสคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองนะเจอโบโรคุณเข้ารอบไม่ได้คุณต้องพิจารณาตัวเองอย่างยิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันฝากเชียร์ด้วยครับเดี๋ยวผมตื่นมาดู full match ตอนเช้านะครับ มาดูเรื่องของโมซาร่ากันหน่อย โมซาร่านี่น่าจะพลาดเจอกับเชลซีค่อนข้างชัวร์แล้วครับเมื่อวานนี้ รามีอับบาสอิซาเอเย่นของซาร่าเขาออกมาอัปเดตอาการผ่าน Twitter บอกว่าอาการซาร่ารุนแรงกว่าที่คิดไว้ในตอนแรกนะครับต้องพัก 3-4 สัปดาห์ครับหรือว่า 21-28 วันไม่ใช่แค่ 1-2 เกมแล้วตอนนี้ถ้านักเตะอยากกลับไปช่วยทีมชาติคือก็ต้องพักฟื้นที่อังกฤษให้เร็วที่สุด รอให้ร่างกายสมบูรณ์เพื่อกลับไปช่วยทีมชาติเมื่อคืนอียิปต์ผ่านเข้ารอบแบบหวุดหวิดนะครับถ้าไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศได้จะเตะ 11 กุมภาพันธ์คือถ้าเกิดดูจากกรอบเวลาแล้วเนี่ย 3-4 สัปดาห์ไม่น่าทันนัดชิงครับซาร่าต้องอภินิหารต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นต้องหายไวกว่ากำหนดถึงจะไปนัดชิงได้หรือต่อให้อียิปต์ไปไม่ถึงนัดชิงเมื่อดูจากช่วงเวลาพักฟื้นของซาร่าเนี่ย 3-4 สัปดาห์ และลิเวอร์พูลจะเจอเกมลีกกับเชลซีวันที่ 1 กุมภาพันธ์เหลืออีก 9 วันเท่านั้น ดูแล้วไม่ว่าจะอียิปต์ ตกรอบสมมุตินะตกรอบไปไม่ถึง ต่อให้อียิปต์ตกรอบ และซาร่าอยู่กับสโมสรต่อยาวๆก็น่าจะฟิตไม่ทันเจอกับเชลซีครับเพราะว่าเขาต้องพัก 21-28 วันแต่อีกแค่ 9 วันจะเจอกับเชลซีแล้วเพราะฉะนั้นโมซาร่าน่าจะฟิตไม่ทันนะครับก็ข่าวของซาร่าประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของคาริมเบนเซม่ามีรายงานจากนี่ครับกิเยโมไรเป็นนักข่าวสายสเปนของ Athletic UK บอกว่าลียงกำลังสำรวจความเป็นไปได้ว่าจะพอคว้าเบนเซม่าได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับตอนนี้เบนเซม่ารับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 1,600,000 ปอนด์ส่วนค่าเหนื่อยแพงสุดในลียงตอนนี้คืออาเลซองลากาเซตครับรับอยู่ 92,000 ปอนด์ แพงสุด 92,000 อ่ะ เบนเซม่ารับอยู่ 1.6 ล้านโอ้โหคุณจะพังเพดานค่าเหนื่อยยังไงผมว่าลียงนี่คือแบบ โอ้แทบไม่ต้องคิดเลยครับผมว่าเรื่องที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับโอกาสจะไปเซ็นเบนเซม่าเนี่ยผมว่ายากนะครับถ้ามันจะมีพลิกล็อกช่วงสัปดาห์สุดท้าย อาจจะเป็นทีมในอังกฤษเนี่ยแหละผมว่าให้จับตาเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าดูจากทิศทางข่าวเนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่สัปดาห์นี้คงทราบข้อสรุปครับว่าเบนเซม่าจะอยู่ต่อหรือจะย้ายทีมนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งหนึ่งครับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เจ้าของแฟนเชลซีการันตีว่าโรงเรียนดีแน่นอนนะครับฝากร้านน้ำหอม Kodcool Perfume ด้วยครับเจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องของปีเตอร์โบทด้วยแล้วก็ฝากเมล็ดฟักทองตรามือด้วยนะครับแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมแล้วก็ขออภัยที่ครึ่งคลิปแรกเสียงดังหน่อยแล้วก็อาจจะมีพูดผิดไปบ้างนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย